สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันกับพี่น้องพาเฮง คลิปนี้ก็แนวทาง3รัฐนะคะ งวดประจำวันอังคารที่ 12 ตุลาคม 3 รัฐ รัสเซีย อังกฤษ แล้วก็เยอรมัน เมื่อวานวันจันทร์ที่ 11 เนาะพี่น้องได้ลงคลิปให้อยู่นะคะ เมื่อวานให้ วิ่งรูด 5 นะ รัสเซียออก 75101 มา 51 เข้าตัวเจาะนะคะ เมื่อวานนี้รัสเซีย อังกฤษ 68530 มา 5 นะคะ ใครที่รูด ใครที่วิ่งก็ได้ 58 85 ไป และจับคู่ 56 57 56 57 นะคะ ไม่ถึง 58 เนาะ ไม่ถึง 58 นะคะ อันนี้พลาดไป อย่างที่บอกเนาะ ถ้าไม่รูดก็โอกาสพลาด เพราะพี่น้องจับให้แค่ 4 คู่นะคะ เลขทั้งหมด 1 หลักมี 10 คู่เนาะ 50 ถึง 59 และจับให้แค่ 14 คู่ มันก็อาจความพลาดมันก็มีแต่อย่างที่บอกนะคะ เมื่อวานในคลิปพี่น้องก็บอกอยู่ว่า ถ้าวัดดวงไม่อยากจะรูด ไม่อยากลงทุนเยอะ ก็จัดไปแค่ 4 คู่ค่ะ 4 คู่ไปกลับก็เป็น 8 8 2 ก็ 16 บนล่าง 16 คู่ คู่ละ 5 บาท ก็ลงทุนเท่าไหร่คะ 80 บาทเนาะสำหรับ 1 รัฐใช่ไหมคะ 8 2 8 2 16 คูณ 5 บาท 80 บาท ใช่ ลงทุน 80 บาทต่อ 1 รัฐนะคะ 3 รัฐก็ 80 คูณ 80 คูณ 3 รัฐก็ 240 ก็คือวัดไปเลยลงทุน 240 ตัวละ 5 บาท อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ 5 บาทก็ 240 มันมา 1 รัฐ ยังไงก็ได้กำไร นะ ถ้าไม่อยากรูดนะคะ คือบางท่านอาจจะ งบน้อยนะคะ ไม่อยากรูดจัดแค่นี้วัดดวงไปเลยก็ได้ค่ะ ก็มาอยู่นะ มาตัวนึงอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะไม่ได้เด้ง หรืออาจจะ รัฐอื่นอาจจะ ไม่มาตัวที่ ตัวเจาะไม่มานะคะอย่างเมื่อวานเนาะยกตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่รูดนะคะ สำหรับเยอรมัน 91499 มาเบิ้ลนะคะ อันนี้เบิ้ล99 เยอรมันหลุดไปเมื่อวาน เยอรมันไม่มา ทำไมไม่มา 15 เนาะ จะ 15 อีกหน่อยก็ไม่ได้ สำหรับเมื่อวานก็มา 2 รัฐนะคะ วันนี้วันอังคาร เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะว่า วันนี้พี่น้องให้อะไรนะคะ วันนี้นะคะพี่น้องให้ วิ่งรูดนะคะ 2 จับคู่ก็จะมี 20 21 25 26นะคะ20 21 25 26เอา นี่ค่ะ วิ่งรูด2นะคะ20 21 25แล้วก็26ทีนี้มี ชุด คู่นะคะ คู่วินเพิ่มนะคู่วินเพิ่มนะคะใคร คู่วินรวมนะคะคู่วินรวมนะ คู่วินรวมก็จะมี40 41 31 37นะคะอันนี้คือเพิ่มขึ้นมานะคะจากที่รูดนะคะ อันนี้จากที่รูดนะ สมมติว่ารูด2แล้วนะคะอันนี้ก็มาเพิ่มหรือใครไม่รูดจะจัด20 21 25 26วัดดวงไปเลยก็ได้แล้วก็มาเพิ่มคู่วินรวมนะคะ40 41 31แล้วก็37นะทั้ง3รัฐนะคะจับไปเลย3รัฐคู่วินเลยเนี่ยค่ะก็จะมีกี่ตัวเอง1 2 4 8ตัวนะคะ8ตัวไปกับ8ตัว ไปกลับก็16เนาะ16 16บนล่างก็เท่าไหร่32ก็ยังน้อยกว่าวิ่งใช่ไหมยังน้อยกว่ารูดเนาะถ้ารูดมันจะ38ใช่ไหมคะ38นี้32นะ ก็คือ ลองดูค่ะสำหรับคนที่งบน้อยไม่อยากลงทุนเยอะไม่อยากรูดนะคะก็จัดตามนี้ใครที่มีทุนหรือว่าโอกาส เผื่ออยากจะได้เด้งบนล่างได้2เด้งนะคะก็ รูดไปนะคะ วันนี้ คลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะหุ้น3รัฐขอให้เฮงๆปังๆนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP พี่น้องมีให้2ทางเลือกนะคะ1คือร่วมกิจกรรมส่วนกิจกรรมอะไรนั้น แอดไลน์เข้าไปแล้วพี่น้องจะแจ้งที่ไลน์ อีกวิธีหนึ่งก็คือจ่ายรายเดือนเดือนละ200บาทตกวันละ7บาทยังไงก็คุ้มค่ะรับทุกๆแนวทางเลยไม่พลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นเช้าหุ้นบ่ายหุ้น3รัฐดาวโจนดาววีนะคะแล้วก็ฮานอย ลาว รัฐบาลไทยลาวนี่ก็มี เยอะแยะค่ะจิปาถะลาวนอยก็มีจิปาถะนอยนะคะเข้าไปดูได้ที่ กลุ่ม VIP มี2ทางเลือกนะคะมี2วิธีให้เลือก เลือกทางไหนก็ได้เลือกวิธีไหนก็ได้นะคะแอดไลน์พี่น้องไปพี่น้องจะปักหมุดไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ